Purple Haze ของเด็กถ้าจะแกะคอร์ด psychedelic เหรอ ถ้าจะแกะจากคอร์ด จริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากจะกระจ่างเรื่องคอร์ดอ่ะเราต้องเล่นเพลงแจ๊สอ่ะอันนี้คือแบบนี้เลยนะ คำว่าเล่นเพลงแจ๊สไม่ได้หมายว่าคุณต้องไปศึกษาวิธีตำราแจ๊สไม่ใช่นะคุณต้องเล่นเพลงแจ๊สก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาคอร์ดเจอ change เจอคอร์ด change หนักๆอ่ะ ดีๆแม่งไปเล่นคอร์ดนั้นได้ไงวะคอร์ดนั้นไงมันมีที่มาหมด ที่มามาจากเพลงนั่นแหละ นึกออกปะ มันจะมี change จากเพลงหมดเลยแม้กระทั่งเพลงที่ไอเพลงกรรมลิขิตที่ผมมาเนี่ย เวลาเราผมอธิบายมันอาจจะเฮ้ยเป็น two five ตรงนี้มันคือคำอธิบายอ่ะมันดูแบบมันดูตำราเพราะว่ามันคือแบบ A B C D ไงแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมาจากเพลงหมด เราอาจจะมีความรู้เราอาจจะแกะเพลง มาอะไรต่างๆเนี่ย เราจะไม่มีทางเขาเรียกว่าเราจะไม่มีทางแบบ ตกผลึกหรือว่าเคลียร์เราจะไม่มีทางเคลียร์ได้อะนึกออกไหมเคลียร์หมายถึงว่าเคลียร์ว่ารู้ว่าต้นทางมันมาจากอะไรเพราะต้นทางมันมาจากเพลงอะถ้าเราเล่นเพลงมาประมาณนึงอะหรือว่าเราเล่นแจ๊สเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อ ถ้าหักมาทางนี้แล้วเราจะกลับไปเนี่ยเราจะกลับไปที่ลักษณะคอร์ดอะไร หรือเราจะเล่น passing อะไรก่อนที่จะไปถึงคอร์ดเนี่ย เล่น passing อะไรมันถึงจะ drop ลงมาแล้วก็สวมเข้าไปได้ หรือเราจะ outside ตรงเนี้ย เราจะทำยังไงให้เล่นโน้ตที่มันออกมาข้างนอกแล้วมันฟังแล้วมันยังฟังดู เอาเพี้ยนออกไปแต่ยังเข้าอยู่อะไรเงี้ยมันมีลายของมันมีลายมันมีลายทางนิ้วของมันซึ่งพวกนี้มันต้องเล่นเพลงแจ๊สมันถึงจะเคลียร์ ส่วนไอ้พวกเพลงที่เฮนดิกอะไรพวกนี้มันมาจากพวกนั้นแหละมาจากพวกเพลงแจ๊สพวกเพลงพวกนั้นแหละเพราะพวกนั้นมันคือ basic มันคือเพลง basic นะจริงๆแล้วเพลงพวกนี้เพลงบลูเพลงแจ๊สมันคือ basic มันคือ basic ของดนตรีปัจจุบันน่ะ ฉะนั้นมันหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันมายังไงเนี่ยมันคือตรงนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าถ้าจะแกะเพลงจากคอร์ดหรือแนวคิดจากการสร้างเพลง เอาจริงๆผมบอกเลยว่าผมว่าเพลงอะมันก็ก๊อปกันมาแหละ จริงๆนะมันคล้ายๆกันนั่นแหละมันจะมี change ตรงนี้มาจากอะไรนะถ้าเกิดเราศึกษาลึกๆเราไปเล่นเพลงในกว้างเราจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอะนึกออกไหม มันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแต่แค่ว่ามันเอามาแล้วเราใช้เทคโนโลยีหรือว่าเทคนิค เทคนิคเนี่ยเป็นของตัวเอง นึกออกไหมเทคนิคเป็นของตัวเองเทคนิค เทคนิคหมายถึงแบบ วิธีดันสาย วิธีการใช้เครื่องมือ วิธีการใช้แอมป์ วิธีการใช้เอฟเฟกต์มันก็จะมีของเนี่ยออกมาตามยุคตามยุคที่มันต่างกันออกไป อย่างยุคแจ๊สเนี่ย standard แจ๊สเราอาจจะแบบไม่มีอะไรมันก็มีกีตาร์แล้วก็ขยายแอมป์ให้เสียงดังได้แม่งก็เป็นบุญแล้วถูกป่ะมันก็แค่นั้นแล้วมันก็ใช้แค่ pure ๆก็คือการผสมคอร์ดการผสมโน้ตแค่นั้นเองไงแต่พอมันมาเริ่มมาขึ้นมันมีอุปกรณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงออกไปหรือพัฒนาขึ้นมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่มันฉีกออกไปอ่ะฉะนั้นผู้เล่นก็ต้องเอามา สมมุติว่าผมผลิตรถคันหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องหาคนขับนะเว้ยอ่ะสมมุติผมเป็นคนผลิตแบบ คือรถแม่งเป็นสมมติว่าผมผลิตแบบ รถที่แม่งลอยได้เงี้ย รถที่ลอยได้เงี้ยผมนี่คนแรกเลย อันดับแรกเลยผมต้องหาคนขับก่อนนะเว้ยใครจะขับอ่ะ ฉะนั้นผมก็ต้องขับ ผมจะขับไหมล่ะนึกออกป่ะไม่งั้นผมก็ต้องอาจจะให้ช่างบอยขับอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เหมือนกันลีโอเฟนเดอร์ไม่ได้เล่นกีตาร์ก็เขาก็มีคู่หูเขาที่เล่นกีตาร์มันเป็นลักษณะนั้นเนี่ยมันคือลักษณะนั้นมากกว่า ฉะนั้นถ้าจะแกะเพลงจากคอร์ดแนวคิดการสร้างเพลงได้อะไรนำไปใช้ต่อเนี่ย มันคือมันอยู่แค่ mood and tone แค่นั้นเองนึกออกไหมมันก็คือแค่ melody line อ่ะนึกออกไหมมันคือ melody line เฉยๆอ่ะ <coughs> ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแกะคอร์ดและแนวคิด จริงๆ ผมยังไม่เคยเจอนะคนที่ถ้าเกิดคนที่แบบ คนที่คิดอะไรที่มันแบบหักได้เยอะๆโดยที่อาจจะมีคนประเภทถ้าจะมันจะเป็นอ่ะ ก็คือมันเป็นที่มันไม่สนใจอ่ะก็เล่นๆไป ก็เล่นๆไปอยากเล่นก็เล่นไปอยู่ดีก็ C กูไปจับ F sharp ไปเลยอะไรเงี้ย C F sharp C F sharp ก็ได้ มันก็จะ feel มันก็จะเหมือนแบบเคิร์ตโคเบนอะไรเงี้ยที่มันแบบฝืนไปเลยแล้วก็เด๋อเด๋อไปแล้วก็ใช้ความเป็นตัวเองกดกดทุกสิ่งอ่ะนึกออกปะคือมันความเต็มหมายถึงว่าการร้องวิธีการเล่นคือเทคนิคส่วนตัวไงการร้องแบบแผดใช่ไหมเล่นมือซ้ายอะไรต่างๆ นานาคือมันใช้วิธีแบบเนี้ย ใช้ความเป็นตัวเองกดกดทุกอย่างให้มันไปตามแล้วก็ฝืนมันไปแล้วก็ทำให้มันติดหูซะอันเนี้ยมันก็คืออีกแบบหนึ่งแต่ถ้าถามว่าถ้าเราจะเน้นศึกษาเนี่ย เน้นศึกษาแล้วก็ต่อยอดเนี่ยเล่นแจ๊สดี เพราะว่าผมก็พยายามจะตอบคำถามให้นี่นะถ้าจะแกะคอร์ดหรือแนวคิดการสร้างเพลง มันอาจจะต้องใช้วิธี สมมติว่าเฮนดิกเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ Purple Haze อย่างเดียวไงมันต้องอาจจะต้องทั้งเพลงเขาอะเพลงทุกรูปแบบเขาแล้วก็เราจะรู้ change เขาอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างเฮนดิกก็จะมีจุดเด่นของไอ้ Hendrix line ที่มันเป็นแบบที่มันเป็นคอร์ดแล้วมันเป็น arpeggio ของมันที่มันต่างออกไปอย่างเงี้ยมันก็คือ rhythm อะไรต่างๆก็ ออกไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องพวกนั้น อาจจะต้องผมว่าต้องแกะ ยกกระแบะของเขาอะแล้วก็ ศึกษาทั้งโดยรวมทั้งหมดอะแล้วเราจะนึกออกว่าแบบพอเราจะไปเล่นเพลงนี้เป็นเฮนดิกอะไรเงี้ยจะทำยังไงหรืออะไรสักอย่างเนี้ยหรือเราจะสร้างเพลงแบบเราตั้งโจทย์ว่าเฮนดิกอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ยอย่างก็เนี่ยก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับ ไอ้กรรมลิขิตเนี่ยผมก็นึกผมก็โจทย์ผมก็นึกถึงอ๋อ แม่งประมาณอ่ะ ประมาณแบบ Over the Rainbow Clapton อะไรเงี้ย ใช่ไหมมันก็จะลักษณะเนี้ยมันก็จะเริ่ม mood ตรงนั้นก่อน ต้องทำทั้งกระแบะ มันถึงต้องศึกษาไปคนเนี้ยลึกไปเลยมันถึงจะนึกเขาออกว่าอ๋อมันชอบฉีกมานี้ชอบฉีกมานี้ชอบฉีกมานี้ ส่วนเวลาเราทำเพลงใหม่เราก็นึกถึงมันว่าอ๋อเราฉีกแบบมันแล้วกันลักษณะเนี้ยแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็คือแจ๊สอ่ะมันอาจจะต้องเล่นแจ๊ส มันจะเคลียร์ทุกสิ่ง